สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนแจ้งข้อมูลข่าวสารครับมาดูในส่วนของ การคาดการณ์นะครับว่าการโอนเงิน เยียวยาเกษตรกรนั้นนะครับ สำหรับในส่วนของการโอนเงินจะได้วันไหนเมื่อไหร่ระยะเวลาการดำเนินการนะครับซึ่งแอดมินก็นำมาเปรียบเทียบจากปี 2564 มาดูเรื่องของเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวส่วนต่างข้าวก่อนนะครับโดยที่คุณผู้ชมนะครับคงทราบดีว่าในส่วนของเงินประกันรายได้ที่เป็นส่วนต่างข้าวนั้นนะครับตามโครงการแล้วนะครับเขาประกันรายได้ให้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับฤดูการผลิตปี 2565/66 มีประกันรายได้ข้าว 5 ชนิดนะครับก็คือประกอบด้วยข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาประกัน 15,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตันข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาประกัน 14,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันข้าวเปลือกปทุมธานีราคาประกัน 11,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตันข้าวเปลือกเจ้าราคาประกัน 10,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตันข้าวเปลือกเหนียวราคาประกัน 12,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันนะครับซึ่งแต่ละข้าวแต่ละชนิดนะครับก็จะมีในส่วนของราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับซึ่งก็จะเทียบกับราคาประกันที่ทางรัฐตั้งเอาไว้นะครับแล้วก็เอาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงมาบวกลบนะครับถ้าเกินนะครับถ้าสมมุติว่าราคาเกณฑ์กลางเกินราคาประกันก็ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาเกณฑ์กลางต่ำกว่าราคาประกันก็จะได้รับส่วนต่างตามจริงนั่นเองครับทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของการจัดการจ่ายเงินนะครับทางธกส.นะครับ ที่รัฐจะดำเนินการให้นะครับก็จะมีการจ่ายทั้งหมด33งวดนะครับตามปกติที่เคยจ่ายปีที่ผ่านมานะครับโดยที่อย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเกษตรกรท่านใดนะครับที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวแล้วแล้วก็ระบุคาดว่าจะเก็บเกี่ยววันไหนเขาก็จะมีการจัด เป็นงวดงวดนะครับ วันนี้ไปวันนี้แจ้งเก็บเกี่ยววันนี้นะครับแล้วก็จะ จัดเป็นงวดที่1งวดที่2งวดที่3ตามลำดับนะครับอย่างเช่นปี 64/65 นะครับงวดที่1เขาก็จะมีในส่วนของการระบุเก็บเกี่ยวก่อนวันที่15ตุลาคม64ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเขาก็จัดเป็นงวดที่1อย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะไล่ไปเป็นงวดที่2แจ้งเก็บเกี่ยววันนี้นะครับถึงวันนี้ก็จะไล่เป็นงวดที่2งวดที่3ไปแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ การจ่ายเงินนะครับตามที่ทางรัฐเคยจ่ายมาแล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นเองครับสำหรับในส่วนของการจ่ายเงินนะครับจ่ายได้เมื่อไหร่นะครับซึ่งสำหรับ ในส่วน ของทางธกส.เองนะครับเขาจะมีการจ่ายเงินก็คือตามปกติแล้วนะครับก็คือ3วันทำการหลังจากที่ประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิง3วันทำการก็คือว่าไม่นับรวมเสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นเองนะครับ สำหรับการ เคาะประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงก็จะเป็นทุกวันศุกร์นะครับตามที่ผ่านมาปีที่แล้วนะครับประกาศวันศุกร์นะครับวิกถัดไปวันจันทร์อังคารพุธอย่างนี้เป็นต้นทางธกส.ก็จะดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้วนะครับอยู่ที่ว่าแต่ละคนแต่ละงวดจะได้ตอนไหนนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของเกณฑ์การประกันรายได้นะครับซึ่งเป็นเงินส่วนต่างข้าวก็อ้างอิงตามเกณฑ์กลางแล้วก็ราคาประกันบวกลบกันนะครับอันนี้ก็เป็นระยะเวลาคร่าวๆนะครับถ้าเกิดว่ามีการจ่ายเงินนะครับปี65/66 จะเป็นแบบนี้ไหมนะครับอันนี้แอดมินก็ไม่สามารถตอบได้ต้องรอคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่15พฤศจิกายน2565เคาะอนุมัติมาก่อนนะครับแล้วก็มาดูว่าเกณฑ์การพิจารณาจ่ายจะเป็นเหมือนเดิมไหมนะครับถ้าเอาเหมือนเดิมก็ระยะเวลาในการจ่ายเงินคร่าวๆก็จะประมาณนี้นั่นเองครับนี่คือนำมาแจ้งความคืบหน้าให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับจะได้ รู้การคาดการณ์ว่าการจ่ายเงินนะครับจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับถ้าเอาตามปี64ก็ตามที่แอดมินแจ้งเลยนะครับ ชัดเจนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับจะอัปเดตเรื่องของเงินประกันรายได้แล้วก็เงินไร่ละ 1,000 บาทค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวด้วยครับหากมีข้อมูลอัปเดตอะไรเพิ่มเติมครับ